นี่เป็นการเดี่ยวพิณเด้อครับพี่น้อง เป็นการเดี่ยวพิณครับ เป็นการเดี่ยวพิณ การเดี่ยวพิณครับพี่น้อง อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ มาให้กำลังใจพ่อคมนะครับ เออ บ่ต้องบอกเฮาดอกเฮาเฮ็ดเอง <laughs> พี่น้องไปเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของอั่นพ่อพลพ่อใหญ่คมก็เข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้อ ของพ่อคมบ้านจานใต้พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจเพิ่นแหน่เด้อครับเด้อ เป็นมาลัยน้ำใจมาให้เพิ่นก็ได้เด้อครับพี่น้อง สินน้ำใจเล็กน้อย เพิ่นเดี่ยวพิณให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ เป็นการเดี่ยวพิณครับ เป็นการเดี่ยวพิณ ผู้ใดสนใจพิณเพิ่นก็มา เอาอยู่พี้เด้อครับพี่น้อง พิณเพิ่นเสียงม่วนเสียง ลื่นเสียงใสเสียงม่วนหูครับ เสียงกังวานเสียงก้องพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่อาจสิบ่มีงานเด้อพี่น้องเด้อ สนใจงานสนใจหยังก็ติดต่อมากับทางผมก็ได้เด้อครับเด้อพี่น้อง เบอร์โทรผมใต้คลิปแล้วพี่น้อง งานเล็กงานใหญ่งานน้อยเพิ่นไปได้เบิดครับพี่น้องเพิ่นไปได้เบิดครับ งานเล็กงานใหญ่ไปได้หมดครับ <coughs> งานเล็กงานใหญ่ไปได้หมดครับ ตอนนี้เพิ่นเดี่ยวพิณอย่างเดียวครับ เอาเดี่ยวทุกจังหวะเลยครับเดี่ยวทุกจังหวะเลยครับ สนใจติดต่อได้เด้อครับเด้อสนใจติดต่อได้ครับสนใจติดต่อได้ เดี๋ยวผมจะลงในยูทูบเบอร์ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งไปเรื่อยๆครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มีการมีงานก็มาได้เด้อครับพี่น้องเด้อมาได้เด้อครับเด้อติดมาหาเพิ่นได้ครับมาหาเพิ่นได้บ้านจานใต้พี่น้องหาบ้านจานใต้พ่อคมมือพิณสายฮาครับพ่อคมมือพิณสายฮาสายเฮครับทั้งสายฮาทั้งสายเฮล่ะครับอยู่มารวมกันอยู่นี่เบิดล่ะครับเป็นมรดกตกทอดของอีสานเฮาครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักมาเลยครับเด้อทักมาเลยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเลยครับกดติดตามมาเลยครับ เอฟ ซี ของพ่อคมก็เข้ามาติดตามเลยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ของพ่อคมอยู่ไกลๆมาทางใดก็มาเลยครับเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนี่คือการเดียวพิณครับนี่คือการเดียวพิณ <coughs> สุดยอดในการเดียวพิณครับพี่น้องหมอลำใหญ่หมอลำน้อยเพิ่นไปได้เบิดครับทั้งงานลำซิ่งทั้งงานลำหมู่เพิ่นไปได้เบิดครับพี่น้องติดต่อเพิ่นได้เลยเด้อครับเด้อนี่เป็นสื่ออีกแขนงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่าใกล้จบแล้วเด้อพี่น้องอ่ายาวต่อครับยาวต่อยาวต่อเป็นมือพิณของบ้านจานใต้อันดับหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของพ่อคมก็เข้ามาติดตามมาเรื่อยๆครับเด้อมาให้กำลังใจเพิ่นเนี่ยครับเพิ่นไปกับแม่ลำดวนตลอดแหละครับคือว่าเป็นหมอลำของวัฒนธรรมพี่น้องหมอลำวัฒนธรรมศูนย์วัฒนธรรมของปทุมรัฐพี่น้อง นี่เป็นมือพิณสายเฮครับ อ่าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำด้วยครับเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับผม